ณ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ได้มีการทำชุดหุ่นขึ้นมา จากเอนโดสเกลตันตัวแรก และหุ่นนั้น จึงได้เรียกชื่อกันว่า เฟรดดี้ ซึ่งยังไม่ได้สร้างกลไกอะไรต่างๆ ยังยังไม่สามารถทำงานได้ แล้วคนสร้าง ก็พยายามจะปรับปรุงให้มันมีระบบ ตรงนี้ตรงนั้น เพื่อให้สามารถขยับได้ และเป็นที่ชอบใจของเด็กๆ และหุ่นตัวแรกที่ชื่อว่าเฟรดดี้ คนคนที่สร้างขึ้นมา สามารถใส่ระบบการพูดคุยพูดจาได้ และสามารถร้องเพลงได้ตามใจชอบ ปะเริ่มปะเดอฉันชอบกินแพนเค้ก ผิดแล้วเฮ้ย แล้วก็ตัวที่สองหุ่นแสดงชิก้า ชอบกินพิซซ่าเป็นพิเศษ มีระบบการกิน และสามารถเสิร์ฟเสิร์ฟพิซซ่าให้กับเด็กๆได้ ซึ่งหุ่นพวกนี้ ไม่เชิงว่ามีอารมณ์เป็นของตัวเอง <coughs> เพราะบางที มันก็ขยับด้วยตัวเอง บางที <coughs> มันก็ร้องเพลงที่เราไม่ได้ใส่ระบบเอาไว้ และบางที มันเคยพยายามจะทำร้ายเด็กๆด้วย จึงทำให้ต้องมีการปรับสมดุล และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อหลายเดือนก่อน ก่อนที่จะสร้างหุ่นพวกนี้ มีได้ยินว่ามีคดีฆาตกรรม เกิดขึ้น ที่หน้าร้าน เด็ก เด็กหนึ่งคนหายไป แล้วก็ได้เริ่มสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมา หุ่นเฟรดดี้ แล้วก็มีคดีเกิดขึ้นก่อนหน้าที่ซิก้าจะถูกจะถูกสร้าง และหลังจากนั้นก็มีคดีฆาตกรรมเด็กสองคนหายไปอีกแล้ว แล้วมิ แล้วจู่ๆบอนนี่กับฟ็อกซี่ก็ได้สร้างขึ้นมา สี่ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ ที่ระบบคล้ายๆกัน คดีเด็กที่หายตัวไปสี่คน จึงทำให้มีเกิดการสงสัย กับเจ้าของร้าน แล้วก็วิลเลียมอาร์ตัน จึงทำให้มีการปรึกษากัน เรื่องพวกนี้ ทำให้วิลทำให้วิลเลียมอาร์ตัน คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่งหุ่นยนต์ก็เริ่มทำร้ายผู้คน หนีเลยพวกเรา อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน เออ เฟรดี้ไม่ต้องการ ให้มีหุ่น ทำร้ายเด็ก เนื่องด้วยที่คนเนื่องด้วยที่ผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองของเด็ก ทำร้ายเด็กเพราะเนื่องจากสั่งสอน ทำให้หุ่นยนต์คิดว่าเด็กพวกนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายและวิลเลียมอาร์ตันเป็นคนทำเรื่องนี้ทั้งหมดเอง การสร้างหุ่น endoskeleton และ และใส่ผิวหนัง ของหุ่น แล้วก็ยัดศพเด็กเข้าไป ทำให้ศพเด็ก แหลก และมีแต่เลือดกินแต่กลิ่นเน่าเหม็น มีแต่กลิ่นเหม็นเน่า ข้างในหุ่นเต็มไปหมด ทำให้เด็กที่อยู่ในร้าน พอพอดูพอดมกลิ่นนี้ ทำให้รู้สึกกลัว ไม่รู้ว่า ใครคือคนร้ายกันแน่ แต่ที่เรารู้ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าคนร้ายคือวิลเลียมอาร์ตันใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีใครรู้ยังไงล่ะและในอนาคตอาจจะมีคนรู้ก็เป็นได้ จริงๆก็น่าจะมีคนรู้ เพราะเจ้าของร้านรู้ว่าวิลเลียม เป็นคนยัดเด็กโยนจะศพเด็กใส่หุ่นเองและเป็นคนฆ่าเด็กทั้งสี่คนนั่นเอง จึงทำให้ถูกจึงทำให้วิลเลียมถูกไล่ออก นี่แกแกบังอาจมาฆ่าคน แล้วก็ยัดแล้วก็ยัดศพคนไปใส่หุ่นอย่างนั้นเหรอ ฉันทำเพราะว่าฉันต้องทำ แล้วจะทำไปทำไมเล่า มันต้องทำน่ะ งั้นแกก็ใส่หัวไปแล้วกลับมาที่ร้านนี้ ขอร้องละฉันจะทำหุ่น ฉันจะทำฉันทำแบบนี้เพราะอยากให้หุ่นขยับได้เป็นๆงั้นเหรอ งั้น ฉันก็จะต้องทำเอง ไม่ใช่แก ที่ฆ่าคนแล้วเอา ศพไปไว้ในหุ่นอย่างนั้น เฮ้ย ฉันต้องปิดร้านแล้วก็สร้างร้านใหม่อีกฉันเกลียดแกไอ้วิลเลียม เฮ้ยก็ได้ก็ได้ฉันไปก็ได้ เฮ้ย ไปก็ไปเลย ฮี ประกาศฆ่าคนนะเอาดิ ผมยังอยู่ครับอ้าวนี่ขลับเหรอใช่ครับแล้วตอนนี้ผมไม่สบายด้วยเออเออเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัดไปละ